สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมีภารกิจไปเลาะครับผม ตอนนี้เราก็ขับรถมาแบบไร้จุดหมายครับ มาถึงปั๊มปออตอทอำเภอคำเขื่อนแก้วเนี่ยครับผม เราก็ยังคิดยังบ่ออกว่าจะไปไส แต่ว่าในใจก็คืออยากจะไปถ่ายคลิปครับผม เพราะคลิปอยู่ในสต็อกเราตอนนี้ก็หมดแล้ว แต่ก็ยังคิดบ่ออกว่ามันสิไปอำเภอใดนะครับผม ตอนนี้ก็พยายามนึกอยู่ บ่แน่ใจว่าสมองตื้อหรือเปล่า บ่ได้กินกาแฟหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เราก็มาถึงไอ้อเมซอนอำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วครับผม ด้านหน้าก็เป็นอเมซอนอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับผม ตอนนี้เขาก็ยังบ่ได้ลงจากรถ เขาเบิ่งในร้านคือคนหลายอยู่ เขาขับรถเข้ามาในตัวอำเภอคำเขื่อนแก้ว เดี๋ยวสิไปแวะโลตัสซื้ออาหารเสริมซีเรียลนะครับผม เอาลัดมาเรื่อยๆครับผม บ้านลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ เหมือนเราจะมีจุดหมายปลายทางเขาแล้วครับผม เดี๋ยวสิไปแถวศรีสะเกษครับผม เขายังบ่เคยรีวิวเส้นทางอุทุมพรพิสัยนะครับผม แล้วลัดไปตรงศรีสะเกษอำเภอเมืองอะครับผม เดี๋ยวเวลาเขากลับเขาก็จะกลับมาทางยางชุมน้อยอะครับผม มันก็จะเป็นเส้นทางเป็นวงกลมครับผม ก็มีหลายเที่ยวแล้วที่เขารีวิวเส้นทางเป็นวงกลมกลับมาจุดเดิม ช่วงนี้มันเป็นช่วงหยุดยาวครับสามมื้อ รู้สึกว่ารถหลายนำถนนครับผม ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับ ปกติเรามารีวิวถนนมื้อธรรมดานี่บ่ค่อยมีรถนะครับผม มื้อนี้เหมือนจะมีรถหนาแน่นขึ้น แต่ก็บ่ถึงกับติดครับผม โอเคครับผม ติดตาม โก้โก้โก้เข้าไปได้แบล็คคอฟฟี่เย็นครับผม แล้วก็ ไส้กรอก ว่าจะกินข้าว ข้าวเหนียวหมด ได้แต่ไส้กรอกครับผม หมูสมุนไพร ถ้ามีข้าวเหนียวน่าจะจำ ยังบ่จบครับ มีแซนด์วิชตบท้ายอีก โอ้ แป๊บเดียว ลาดยางแล้วเหรอครับ เฮ็ดเร็วมากถนนเส้นนี้ จะขีดเส้นนะ มื้อนี้อากาศร้อนครับผม ตอนนี้สามสิบห้าองศาแล้ว แตกต่างกันจากอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน ช่วงที่เข้ามาแถวแถวราษีไศลแต่ก่อนนี่ก็อุณหภูมิประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ ตอนนี้เวลาเขาจะสิบเอ็ดโมงสามสิบห้าปาเข้าไปสามสิบห้าองศาแล้วครับผม เดี๋ยวด้านหน้าเขาก็จะเป็นอำเภอราษีไศลนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเอากล่องเข้าไปติดด้านนอก เขาก็จะเริ่มทายจากราษีไศลไปที่อุทุมพรพิสัยนะครับ อุทุมอุทุมพรพิสัยนี่เขาก็ผ่านผ่านด้านข้างทลสองสองหกอะครับผม แต่ว่าเขายังบ่เคยเข้าไปในตัวอำเภอ เคยเข้าไปคือนั่งรถไฟเข้าไปหลายปีแล้วครับผม สมัยเรียนครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับผม อุทุมพรพิสัย ติดตามครับผม go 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 อำเภอราษีไศล <laughs> ตำรวจ นี่ครับ ตัวเมือง ตัวอำเภอค่อนข้างที่จะคึกคักราศีครับถือเป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดีอีกอำเภอหนึ่งราศีสไลมีการตั้งกลวยเฮ้ยมีการตั้งกลวยออกมาไว้แต่จอดรถครับผมพอถึงตรงนี้ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับผมไฟแดงครับ หนาวอาจจะเป็นปตทครับผม อยู่ขวามือ เดี๋ยวอาจจะเป็นสี่แยกอุทุมพรพิสัยนะครับ โอ้ปตทคนหลายกัน ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ค่อนข้างใหญ่ครับ uthumphonพิสัยเนี่ย ก็ได้ยินมานานแล้วครับ เป็นเส้นทางผ่านของรถไฟ ก็จะมีสถานีอุทุมพรพิสัย ตัวอำเภอก็ใหญ่ครับผม สุรินทร์ตรงตรงไป uthumphon ออกซ้ายเมืองจันทร์ออกขวา เดี๋ยวจะ ออกซ้าย เอาสิเข้าในตัว อำเภออุทุมพรพิสัยนะ เนี่ยครับ พอเลี้ยวซ้ายมากก็ถึง ตัวอำเภออุทุมพรพิสัยเลย มาชมบรรยากาศอุทุมพรไปน้ำกันครับ เป็นอำเภอใหญ่ครับผม เบิ่งแค่ตัวเมืองด้านหน้านี่ก็โอ้ สุดยอด โรงพยาบาลนะครับ ด้านขวามือ กศน ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองอุทุมพรครับ ที่ว่าการอำเภออุทุมพรด้านซ้าย เขาเขาไม่เขาเขามาตัวอำเภอแล้วครับผม โอ้ ตัวอำเภอค่อนข้างใหญ่ เสียอย่างเดียวย้อนแสงครับตอนนี้ บริการดูดซ่วม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สาม ธนาคารกสิกรด้านขวามือครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเมืองเก่าครับผม รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นครับ เขียว เดี๋ยวมาชมว่าจะมีจักเส้นครับ ตัว นู่นน่าจะเป็นตลาด ด้านซ้ายของมัน ตัวเมืองจริงๆ แอดมินยังไม่เคยเข้ามาครับ uthumphon เคยแต่ขี่ นั่งรถพระนั่งรถไฟผ่านครับผม นั่งรถไฟก็จะเห็นแค่สถานี ตามสถานีต่างๆ ด้านหน้าน่าจะเป็นสถานีรถไฟหรือเปล่า แมนครับ เป็นสถานีรถไฟ เป็นวงเวียนครับ เดี๋ยวจะ อ้อมวงเวียน อ้อมวงเวียนอำเภออุทุมพรพิสัย เขาขับกลับมาเส้นทางเดิมครับผม ให้เห็นตัวเมืองชัดๆเลยครับผม ฟังทั้งนี้บ่ย้อนแสงครับ ถือว่าเป็นตัวเมืองที่คึกคัก ถ้าออกขวาไปนี่นะจะเป็นตลาด รถคึกคักครับผม ช่วงวันหยุด ตัวเมืองเก่าครับผม ไฟแดงตรงที่ว่าการอำเภอ อุทุมพรพิสัย เป็นอีกอำเภอหนึ่งครับผมที่ใหญ่ครับ uthumphon พิสัยเนี่ย ได้ยินชื่อมานานแล้ว